โลกนี้ไม่มีอะไรแน่พันแปรเลยไป ลำบากอยากใจ ไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบ มีแต่ลบลาฆ่าฟัน อายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลกลงไป ไม่ขอใย ดี ดังพุทธองค์ท่านหญิงสมบัติ สุขแท้แน่สัตว์ตัดใจหนี ขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ ให้แต่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้า ทำบุญ ผมขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นสายสามโบสถ์ ไปบวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลาม ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ท่องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้นมีบุญนำบวชเป็น หลวงพ่อเลย บ้านใครเลียนเคียง ได้ยินเสียงน้องทั้งเช้าจนเที่ยงจดเย็น เจอหน้าน้องอยู่ไม่เว้น เห็นหน้าน้องพี่แสนปลื้ม ถ้าหากวันไหนไม่เห็นหน้าน้องสักซึมซึม สวงสะท้อนสะลึสะลึม วันนั้นพี่ซึมอยู่ทั้งวัน พูดถึงตอนนั้น น้องยังเป็นเด็กขี้แย ออดอ้อนรบกวนพ่อแม่จะกินขนมก็เสียงลั่น พี่อยากจะนอนน้องร้องหนวกหูพี่อยู่ทั้งวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งอยู่ไกลกัน ยิ่งดี พูดถึงตอนนั้น อายุพี่ได้ สิบห้า ส่วนตัวน้องยาและนั้นเพิ่งได้สี่ปี เปิดกายล่อนจนน้องขี้มูกโป่งสิ้นดี ผิดกันไกลกับเดียวนี้ น้องสวยจนพี่อดรักไม่ไหว เมื่อยามได้เห็นใจนี้พี่เต้นตึงตึก ทุกวันทุกคืนพี่นึก ว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใด กลัวว่าน้องไม่สนใจ พี่นี้จึงได้ แต่มอง จะเล่าให้พังที่ผมหัวล้านตำนานผมมี เมื่อก่อนไม่เป็นเส้นนี้สมบัติเมธานียังกินผมไม่ลง สาวกีดเกี่ยวกาวเปรียบผมลาวสางเพียกในดง รูปหล่อเหมือนสรพงษ์ผมจึงทนงเอาเมียสองคน บัวแก้วบัวคำ สองนางรักกันเคลียกรองคนหนึ่งย่างสู่ไว้ทอง คนรองก็สาวหน้ายน แสนรักแสนห่วง ผมควงเธอทั้งสองคน แต่ปัญหาตามมาไม่พ้นเพราะเธอสองคนมีความคิดต่างกัน เรา คนแก่แต่ได้เมียสาว หัวก็เริ่มขาวเมียสาวก็อายสาวบ้าน ก็เลยถอนงอก ผมออกทุกวันทุกวัน คนแก่ว่างอกทั้งมันจะได้ผลมันสาวสาวพวกนั้น เมียหลวงเลยสาวถอนผมดำเหลือแต่ผมขาว ส่วนเมียรองแฟนสาวก็ถอนผมขาวเหลือแต่ผมดำ ถอนไปถอนมาผมตั้งหน้าเลยออกไม่ทัน มาเปลี่ยนกันถอนทุกวันหน้าผากเลยล้านเพราะเมียสองคน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย